สุนันท์ศรีจันทราเคยถามหาเหตุผลต่อการต่ออายุเลขาก.ล.ต.ของนางสาวรื่นวดีสุวรรณมงคลเมื่อช่วง 31 มกราคม 2566 แม้ถามมาแล้ว 2 เดือนก็ยังเป็นประเด็นที่ร้อนให้ขบคิด ใจความสำคัญระบุว่านางสาวรื่นวดีได้รับการแต่งตั้งจากคณะรัฐมนตรีให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการก.ล.ต.คนที่ 9 เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2562 และจะครบวาระการดำรงตำแหน่งในวันที่ 30 เมษายน 2566 ที่จะถึงนี้ เลขาธิการทั้ง 9 คนที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตลาดหุ้นให้เกิดความโปร่งใสการลงทุนเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมหลายคนได้แสดงจุดยืนแข็งแกร่งในการทำหน้าที่กำกับดูแลตลาดทุนแต่ก.ล.ต.เป็นหน่วยงานรัฐเหมือนหน่วยงานอื่นๆซึ่งมักจะมีอำนาจทางการเมืองเข้ามาแทรกแซงและอดีตเลขาธิการก.ล.ต.บางคนก็สามารถวิ่งเต้นนักการเมืองจนเข้ามาเป็น1ใน9ของเลขาธิการก.ล.ต.แต่เมื่อครบวาระต้องพ้นตำแหน่งไปวาระการดำรงตำแหน่งเลขาธิการก.ล.ต.กำหนดไว้วาระละ4 ปีภาพปรากฏว่าไม่เคยมีใครได้ต่อวาระแต่ละคนครบวาระก็จากไปรวมทั้งนายระพีสุจริตกุลอดีตเลขาธิการก.ล.ต.คนที่ 8 หรือคนก่อนนางสาวรื่นวดีโดยประกาศไม่ขอต่อวาระเนื่องจากเหลือเพียงไม่กี่ปีก็จะครบอายุ 60 จึงเกรงว่าจะทำงานไม่ต่อเนื่องและเปิดโอกาสให้สรรหาคนใหม่เข้ามาแทนที่ถ้ามีการต่อวาระการดำรงตำแหน่งเลขาธิการก.ล.ต.นางสาวรื่นวดีจะเป็นเลขาธิการก.ล.ต.คนแรกในประวัติศาสตร์ก็ว่าได้ที่จะได้เป็นเลขาธิการก.ล.ต. 2 สมัยแม้จะดำรงตำแหน่งอีกเพียงแค่ 2 ปีเพราะใกล้จะครบอายุ 60 ปีแล้วก็ตามดูเหมือนนางสาวรื่นวดียังมีความสุขกับการทำหน้าที่เลขาธิการก.ล.ต.อยู่จึงไม่ยอมรับมติคณะกรรมการก.ล.ต.และกำลังเคลื่อนไหวเรียกร้องความเป็นธรรมจากการไม่ได้รับการต่ออายุมีการขุดคุยเบื้องหลังการไม่ต่อวาระนางสาวรื่นวดีอ้างถึงการทำหน้าที่ที่สร้างผลกระทบต่อคนบางกลุ่มสร้างความไม่พอใจให้คนในองค์กรจนมีเจ้าหน้าที่ก.ล.ต.ลาออกนับร้อยเพราะทนแรงกดดันไม่ไหวการอยู่ต่อหรือต้องไปของนางสาวรื่นวดีไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายเสียทีเดียวเพราะอดีตเลขาธิการก.ล.ต.ทั้ง 8 คนเมื่อครบวาระก็ต้องสละเก้าอี้ด้วยกันทั้งนั้นแม้จะเป็นเลขาก.ล.ต.ที่เข้มแข็งมีความปรารถนาแรงกล้าในการกำกับดูแลตลาดทุนให้เป็นแหล่งลงทุนที่ปลอดภัยของนักลงทุนก็ตามอย่างไรก็ตามการพิจารณาให้นางสาวรื่นวดีได้ไปต่อหรือพอเพียงแค่นี้ควรปราศจากอคติใดๆจากคณะกรรมการก.ล.ต.ทั้ง 10 คนต้องไม่มีการแทรกแซงจากคนภายนอกทั้งกลุ่มผลประโยชน์ในตลาดทุนและอำนาจทางการเมืองก.ล.ต.ดูแลปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนผู้ลงทุนในตลาดหุ้นประมาณ 2.5 ล้านคนกำกับบริษัทจดทะเบียนเกือบ 1,000 แห่งซึ่งมีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดหรือ Market Cap 20.59 ล้านล้านบาทจึงควรอย่างยิ่งที่จะต้องเป็นองค์กรที่โปร่งใสมีความเป็นอิสระนางสาวรื่นวดีจะอยู่ต่อหรือต้องไปตามวาระไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่คณะกรรมการก.ล.ต.ทั้ง 10 คนต้องตอบสังคมจนความกระจ่างเป็นที่ประจักษ์ว่าทำไมจะต้องต่อวาระให้นางสาวรื่นวดีหรือทำไมจะลงมติให้นางสาวรื่นวดีพอเพียงแค่นี้ถ้าผลงาน 4 ปีสอบไม่ผ่านการไม่ต่อวาระก็คือความชอบธรรมสุนันท์ศรีจันทราได้ระบุไว้ มองภาพและวิเคราะห์กันต่อ 4 ปีที่ผ่านมาจะผ่านหรือไม่ผ่าน ต้องให้ประชาชนตัดสินเอาจากผลงานที่ผ่านมา ท่ามกลางความอยากอยู่ยาวหรือไม่ แต่ไม่รู้จักตรวจสอบตัวเอง โดยผลงานชิ้นโบดำในรอบปี 2565 ภายใต้บังเหียนของเลขาก.ล.ต.รื่นวดี นักลงทุนไทยได้รับความเสียหายจากหลายกรณี ไม่ว่าจะเป็นปมกระดานเทรดซิปเม็กพ่นพิษใส่นักลงทุนผิดกฎหมาย ข้อที่ว่าห้ามบริษัทนำทรัพย์สินของลูกค้าไปหาดอกผล และต้องเก็บรักษาทรัพย์สินของลูกค้าไว้อย่างปลอดภัย ก.ล.ต.หรือท่านเลขารื่นวดีสุวรรณมงคลส่อทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น มูลค่าความเสียหาย 2,000 กว่าล้านบาท โดยก.ล.ต.ปรับทางแพ่งชดใช้เงินเพียงแค่ 2 ล้านกว่าบาทเท่านั้น ถ้าก.ล.ต.ไล่บี้ซิปเม็กได้สักครึ่งหนึ่งเช่นการไล่บี้หาเหตุตัดขากระดานเทรดเอกชนเจ้าอื่น หาเรื่องสั่งปรับไปแล้วเป็นร้อยล้าน หรือทำงานให้เข้มแข็งจัดการให้ตรงจุดเหมือนหน่วยงานกำกับอินโดนีเซีย ที่ทำเอาซิปเม็กแหกคำสั่งศาลสิงคโปร์แอบเอาเงินกองกลางไปชดใช้ลับหลังศาล นอกจากนั้นก.ล.ต.ในยุคที่ผ่านมายังไม่สามารถจัดการกระดานเทรดเถื่อนต่างชาติอย่าง FTX ที่ทำให้นักลงทุนไทยจำนวนมากได้รับความเสียหายก.ล.ต. ก็น่าจะทราบดีคำถามก็คือที่ผ่านมาก.ล.ต.เคยมีมาตรการที่จริงจังจัดการกระดานเทรดเถื่อนเหล่านั้นบ้างหรือไม่ทั้งที่ตัวเลขได้ชี้ชัดว่าประเทศไทยมีนักลงทุนเสียหายอยู่ในอันดับ 13 เกือบ 130,000 คนต่อเดือนซ้ำแผลเดิมของวงการคริปโตเคอเรนซีซึ่งยังไม่หายดีจากเคสของเทียร่าลูน่าและ UST ซอแววว่าอนาคตเอกชนผู้พัฒนาคริปโตไทยเสี่ยงเดี้ยงทั้งระบบหากปล่อยให้รื่นวดีสุวรรณมงคลคุมบังเหียนต่อไปหรือไม่นี่คือคำถามที่ต้องชี้แจงเพราะผลกระทบที่ตามมาเตรียมเลือดไหลหมดตัวเงินหนีเข้ามือต่างชาติแล้วใครจะรับผิดชอบยังไม่รวมปัญหาของหุ้นมอที่เกิดขึ้นในช่วงส่งท้ายปี 2565 แล้วยังไว้ใจท่านอดีตเลขาก.ล.ต.ได้อีกหรือไม่อย่างไรต้องย้ำกันอีกครั้งว่าก.ล.ต.นั้นเป็นหน่วยงานกำกับที่สำคัญในโลกแห่งการเคลื่อนย้ายเงินทุนการพัฒนาได้ดีจะต้องยอมรับปัญหาค้างท่อที่เป็นดินพอกหางหมูเสียก่อนโดยข้อเสนอแนะที่อยากจะส่งเสียงไปยังคณะกรรมการก.ล.ต.หรือบอร์ดก.ล.ต.ให้ไตร่ตรองพิจารณาหาผู้ที่เหมาะสมก็มีดังต่อไปนี้ 1. การคัดสรรเลขาสมัยหน้าควรจะเฟ้นหาบุคคลที่รู้ลึกซึ้งปัญหาภายในองค์กรมองเห็นยอมรับและพร้อมแก้ไขอาจจะต้องรู้จักการตั้งคำถามว่าก.ล.ต.อ่อนแอลงด้วยเหตุผลอะไรหรือไม่เหตุใดบุคลากรลาออกมากกว่า1 ใน 3 ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาองค์กรที่จะพัฒนาไปข้างหน้าจะต้องแก้ไขความอลหม่านภายในให้ได้เสียก่อนข้อที่ 2 แน่นอนว่าผู้ที่ยื่นใบสมัครคัดสรรล้วนแล้วแต่มีความสามารถผ่านคุณสมบัติตามเกณฑ์ในกระดาษแต่เพียงพอแล้วหรือไม่ที่จะใช้เพียงเกณฑ์ในกระดาษมาชี้วัดศักยภาพของการทำงานซึ่งต้องใช้ศิลปะการบริหารไม่ใช่ทุกคนที่จะพึงมีนอกจากวิสัยทัศน์และความรู้ความสามารถซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วเลขาก.ล.ต.ในยุคต่อไปควรจะมีทัศนคติที่ดีต่อความท้าทายยอมรับความเสี่ยงและโอกาสเลิกออกกฎทำหมันทำความเข้าใจเทคโนโลยีโดยเฉพาะในส่วนของคริปโตเคอเรนซีซึ่งให้ประเทศไทยสามารถแข่งขันกับประเทศอื่นได้ 3. มีความพร้อมในการนำเสนอ และเป็นผู้ฟังที่ดี ต้องมีทักษะผู้ประสาน10ทิศ สามารถทำงานร่วมกับบอร์ดได้อย่างราบรื่น เปิดใจรับฟังข้อเสนอแนะของบอร์ด ไม่มองเป็นคู่ขัดแย้ง ประสานงานไม่ใช่ประสานงา ร่วมกันกับทุกภาคส่วนสร้างพันธมิตร จูงใจให้เอกชนมีบทบาทในการร่วมสร้างมาตรฐานที่ดีในธุรกิจ ไม่มองเอกชนในแง่ลบเป็นที่ตั้ง เพราะความกลัวอันเกิดจากความไม่รู้ในตัวเอง 4 บอร์ดก.ล.ต.อาจจะต้องสัมภาษณ์อย่างหนักถึงทัศนคติที่ดี มุมมองการตีความกฎหมาย เพื่อเฟ้นหาแง่มุมความคิดความซื่อตรงและจริยธรรม ไม่เห็นแก่พวกพ้องไม่หาประโยชน์แก่ตนเองเป็นธรรมเท่าเทียม โดยใช้ทัศนคติทางกฎหมาย ตีความกฎหมายอย่างตรงไปตรงมาไม่อคติ ไม่ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการข่มขู่พนักงานข่มขู่บอร์ดข่มขู่ภาคเอกชน ข้อที่ 5 ไม่หนีปัญหามีความรับผิดชอบ กล้าทำก็ต้องกล้ารับ ไม่โบยงานให้คนอื่น ไม่โทษลูกน้องตัวเอง โทษฟ้าโทษฝน ไม่ลอยตัวหนีอยู่เหนือปัญหา ปล่อยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการรับผิดส่วนตัวเองลอยตัวเสนอหน้า รับแต่ความชอบอยู่เพียงฝ่ายเดียว อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ นับเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปี นับจากการก่อตั้งก.ล.ต.มาที่นักลงทุน ประชาชนทั่วไปให้ความสนใจติดตามการเฟ้นหาเลขาก.ล.ต.ยุคใหม่ ประสบการณ์ในปี 2565 เป็นบทเรียนได้สอนให้นักลงทุนเข้าใจว่างานของเลขาก.ล.ต.นั้นมีส่วนสำคัญต่อการปราบโจรและการยกระดับเทคโนโลยี จนไปถึงการประสานระบบการเงินและการลงทุนทั่วโลก เพื่อให้เราไม่เสียโอกาสคู่แข่งขัน และคว้าโอกาสความก้าวหน้าให้ทันท่วงที โดยมีรัฐเอกชนหน่วยงานกำกับ รวมถึงนักลงทุนประชาชนทำงานตามหน้าที่ได้อย่างสอดประสานกัน ทางออกที่สำคัญของการทำงานร่วมกับหลายหน่วยงานก็คือความรู้ทักษะเฉพาะทาง ไม่ใช่ถนัดแค่งานกฎหมาย แต่ดันอยากจะควบคุมกฎของวงการการลงทุน จนเป็นผลร้ายกระทบต่อการแข่งขันของประเทศ จุดสำคัญที่บอร์ดก.ล.ต.ควรจะพิจารณาให้น้ำหนักกับคนเก่งที่มีประสบการณ์ อาจจะต้องตัดเนื้อร้ายสายข้ามห้วยทิ้งซะ เพราะพวกนี้เล่นเส้นสายทำงานไม่เข้าใจ เน้นใช้อำนาจบาดใหญ่ พวกมากลากไป คิดดีๆ หากจะเลือกคนนอก ข้ามหัวคนในที่รู้ปัญหาสะสม พร้อมแก้ไข เสียทั้งงานเสียทั้งกำลังใจบุคลากรทั้งระบบ เพราะบทเรียนที่ผ่านมา 2565 ก็ราคาแพงเกินจะบรรยาย ทั้ง FTX Zipmex และหุ้นมอ หรือแม้กระทั่งการบอนไซการพัฒนาของภาคเอกชน บริหารอย่างใช้ความกลัวนำทางมากกว่าคำนึงถึงนโยบายที่จะประสานและพัฒนาองค์กรได้ ไม่แยแสต่อการร่วมไม้ร่วมมือบริหารงานแบบไหนกัน จึงทำให้คนเก่งทยอยลาออก มีแหล่งข่าวระดับสูงจากโบรกเกอร์ได้เคยระบายความในใจว่าบรรยากาศในก.ล.ต.มีประเด็นปัญหาความขัดแย้งภายในเกิดขึ้น จนส่งผลกระทบให้ผู้บริหารระดับสูงและบุคลากรลาออกจากสำนักงานก.ล.ต.ถึงประมาณมากกว่า 200 คน และยังปฏิเสธไม่ได้ว่ามีข่าวครึกโครมในแง่ของความบาดหมางระหว่างบอร์ดก.ล.ต.กับอดีตเลขาก.ล.ต.ที่ต่อกันไม่ติดจนเป็นข่าวว่าบอร์ดก.ล.ต.บางคนตัดสินใจไม่ต่อวาระให้ท่านเลขารื่นวดี เลขาธิการหากจะมาจากสายงานอื่น เช่นปัจจุบันมาจากสายยุติธรรม ความสามารถในด้านกฎหมาย คงไม่มีใครกล้าถกเถียง แต่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเคยศึกษาตลาดทุนคริปโตเคอเรนซีมากน้อยแค่ไหน ยืนยันความจริงได้หรือไม่ว่ามีความรู้ครบทุกแง่มุม ประชาชนนักลงทุนพอจะมั่นใจได้จริงหรือไม่ว่าเชี่ยวชาญและเข้าใจในการกำกับตลาดทุนตลาดคริปโตเคอเรนซี ได้อย่างแท้จริง ถ้าหากเรื่องกฎหมาย เรื่องค่าปรับ บทลงโทษ ระบบราชการ จะมีแต่คนชาบูยกนิ้วให้ แต่งานพัฒนาวงการและประสานกับเอกชน ท่านยังเป็นที่ครหา ถึงเวลาแล้วที่ก.ล.ต.จะต้องยกเครื่องใหม่ พูดปัญหาสะสมและเอาความจริงมากองบนโต๊ะ หยุดความยึกยักกึกกึกกักกัก จะเดินหน้าก็ไปไม่เป็น จะถอยหลังก็แก้ปัญหาไม่ถูก ผลกระทบราคาแพงเกินใครจะจ่ายไหว เปลืองเงินภาษี เพราะเสียเวลากับคนไม่รู้งาน ดังนั้นอาจจะต้องมองหาว่าที่เลขาก.ล.ต. ที่จะเข้ามากอบกู้ทั้งงานพัฒนาตลาดคริปโตเคอเรนซีและตลาดทุนรวมถึงการบริหารภายในองค์กรเสียใหม่ ในปี 2566 ให้โอกาสคนในได้อำนาจมารับใช้นักลงทุนและประชาชนเสียที หากยังชายตามองพวกข้ามห้วย เห็นทีจะได้หน่วยงานที่มีกลิ่นคละคลุ้งหนักกว่าเดิม สืบจากข่าวรายงาน